สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ การงานอาชีพโดย Kru'yui วันนี้เรายังอยู่ในหน่วยที่สี่เกี่ยวกับเรื่องงานช่างอยู่นะคะ น่าจะเรียนครั้งนี้แล้วก็อาจจะครั้งหน้านี้ก็ครูก็จะให้นักเรียนเคลียร์งานละเพราะว่าใกล้จะสอบแล้วนะคะอ่ะวันนี้เมื่อครั้งที่แล้วเมื่อครั้งที่แล้วครูพูดถึงเรื่องอการติดตั้งและการประกอบของใช้ใช่ไหมคะหม้อหุงข้าวโคมไฟอ่านหนังสือวันนี้วันนี้ครูจะมาพูดถึงเรื่องประโยชน์ของการติดตั้งการประกอบของใช้ภายในบ้านแล้วก็ความปลอดภัยในการติดตั้งการประกอบของใช้ในบ้านนะคะเอามาดูประโยชน์มันมีประโยชน์อะไรทำไมเราต้องติดตั้งแล้วประกอบของใช้ในบ้านเองข้อแรกเลยก็คือเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะข้อสองสามารถใช้และดูแลรักษาอุปกรณ์เครื่องมืองานช่างได้อย่างถูกต้องพอเราได้ติดตั้งเราก็จะรู้จักวิธีการใช้เครื่องมือรู้จักวิธีการดูแลรักษาวัสดุอุปกรณ์นั้นๆนะคะข้อสามเกิดความภาคภูมิใจและเห็นคุณค่าของผลงานนะคะข้อสี่ก็คือเป็นการฝึกทักษะการสร้างขั้นตอนพื้นฐานง่ายๆในการประกอบอาชีพนะคะเกี่ยวกับงานช่างแล้วก็ข้อห้าสำคัญเลยค่ะประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยเราไม่ต้องไปจ้างคนอื่นอะไรที่เราสามารถทำได้เราก็ทำเองนะคะต่อไปความปลอดภัยในการติดตั้งแล้วก็การประกอบนะคะเอ่อการติดตั้งและการประกอบของใช้โดยทั่วไปเนี่ยมันจะต้องมีการใช้วัสดุและอุปกรณ์เครื่องมือที่แหลมคมหรือมีสารเคมีเกี่ยวข้องด้วยนะคะอาจเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้เพราะฉะนั้นเราจึงต้องรู้จักรู้จักขั้นตอนวิธีปฏิบัติเพื่อลดและหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นนะคะข้อแรกข้อแรกก็แต่งกายให้รัดกุมนะคะนักเรียนสามารถดูหนังสือตามไปได้ตั้งแต่หน้าเจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบหกนะคะแต่งกายให้รัดกุมถ้าใครผมยาวก็รวบให้เรียบร้อยมัดให้เรียบร้อยนะคะสวมผ้ากันเปื้อนสมมติการติดตั้งของบางอย่างที่มันต้องแบบอาจจะมีน้ำมันเลอะอาจจะเลอะเปื้อนเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือเอ่อมีสารเคมีก็ต้องอาจจะใช้ถุงมือหรือปิดแว่นตาหรือผ้าปิดปากแบบนี้นะคะ ต่อไปข้อสอง ตรวจสภาพเครื่องมืออุปกรณ์ที่ใช้งาน อุปกรณ์เครื่องมือที่เราจะนำมาติดใช้ในการติดตั้งเนี่ย เราต้องดูว่ามันชำรุดหรือเปล่า เช่นค้อนเนี่ย อ่ะ เออ เรา เราต้องใช้ค้อนในการตอก สมมติตอกตะปูอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราไม่ได้ดูว่าค้อนน่ะ มัน มันคอน คือเหมือนมัน มัน มันจะหลุดจากหัวค้อนกับไม้นะ แล้วเราก็ เอ่อ ทุบตะปูไปแรงๆอย่างเงี้ย ค้อนมันหลุด มันอาจจะ กระเด็นไปโดนคนอื่น ได้รับบาดเจ็บได้นะคะ ข้อสาม ศึกษาขั้นตอนการใช้เครื่องมือ และอุปกรณ์งานช่าง รวมถึงการติดตั้งการประกอบของใช้ต่างๆ ให้ละเอียดจากคู่มือก่อนนะคะ ว่ามันใช้ยังไง อ่ะ ไขควงใช้ยังไง สกรูใช้ยังไง เอ่อ หรือประแจใช้ยังไง สว่านเนี่ยใช้ยังไง โดยเฉพาะที่มันต้องเกี่ยวข้องกับไฟด้วย สมมติสว่านที่มันเชื่อม ที่มันต้องใช้ไฟฟ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปข้อห้า ปฏิบัติตามขั้นตอน นะคะ ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้น ระหว่างปฏิบัติงานควรบอกผู้ปกครอง หรือผู้ใหญ่ทันทีนะคะ ข้อห้า ไม่ เอ่อ หยอกล้อหรือหลอกเล่นกันขณะปฏิบัติงานอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ ส่วนข้อหก หลังจาก เอ่อ ติดตั้งใช้อุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว ก็เก็บเครื่องมือวัสดุอุปกรณ์เข้าที่ให้มันเรียบร้อยนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีสายฟงสายไฟเงี้ย เราเดินอาจจะสะดุดหกล้มเกิดอันตรายได้ นะคะ แล้วก็ทำความ ต้องทำความสะอาดด้วย เพราะเผื่อ บางอย่างมัน เอ่อ อาจจะเป็นสนิมได้ นะคะ อ่า วันนี้ก็ มีเรื่องที่จะเรียนอยู่สองเรื่องเท่านั้นเอง ก็คือประโยชน์ของการติดตั้งการประกอบของใช้กับความปลอดภัย วันนี้ครูก็มีกิจกรรมที่นักเรียนต้องทำ ทำลงในสมุด นะคะ กิจกรรมสร้างทักษะชีวิต หน้า เจ็ดสิบห้า นะคะ อ่า หน้า เจ็ดสิบห้า ข้อหนึ่งกับข้อสอง ข้อหนึ่งกับข้อสองนะคะ ข้อหนึ่งก็คือให้นักเรียนทำแผนภาพความคิด ตัวอย่างสิ่งของเครื่องใช้ ภายในบ้านที่สามารถติดตั้งและประกอบได้ด้วยตนเอง ส่วนข้อสองก็อ่านข้อความแล้วก็บอกว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม นะคะ ทำลงในสมุดใครทำเสร็จแล้วสามารถส่งครูได้เลยนะคะ อ่า วันนี้ก็สวัสดีค่ะ